กินสุกๆดิบๆ เสี่ยงไข้หูดับป่วยแล้ว ห้าร้อยสี่สิบแปด คน เสียชีวิต ยี่สิบหก คน สิบเอ็ด เดือนป่วยโรคไข้หูดับแล้วกว่า ห้าร้อย คน เสียชีวิต ยี่สิบหก คน ในเขตสุขภาพที่ เก้า ป่วยแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบ คน เตือนไม่กินหมูดิบ ลาบเลือดดิบๆ อาหารปิ้งย่าง ไม่ควรใช้ตะเกียบคีบหมูและคีบเข้าปาก พร้อมเช็คอาการเป็นอย่างไร วันนี้ หก ธันวาคม สองห้าหกหก นายแพทย์ทวีชัย วิษณุโยธิน ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ เก้า นครราชสีมา เปิดเผยว่าในช่วงนี้ พบผู้ป่วยโรคไข้หลับ ไข้ดับ ไข้หูดับ ทั้งจากการกินหมูดิบ ลาบเลือดดิบ ก้อยดิบ และดื่มสุรา ร่วมกับกินอาหารสุกๆดิบๆ รวมไปถึงพ่อครัว แม่ครัว ผู้ปรุงอาหารที่มีบาดแผลแล้วไปสัมผัสเนื้อหมูหรือเลือดหมูดิบๆที่มีเชื้อ ทำให้เสี่ยงติดเชื้อโรคไข้หูดับ สิบเอ็ด เดือน ป่วยโรคไข้หูดับแล้วกว่า ห้าร้อย คน เสียชีวิต ยี่สิบหก คน สถานการณ์โรคไข้หูดับในประเทศไทยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกหก มีผู้ป่วยโรคไข้หูดับ ห้าร้อยสี่สิบแปด คน เสียชีวิต ยี่สิบหก คน แบ่งเป็นที่จังหวัดเชียงใหม่ หนึ่ง คน จังหวัดน่าน หนึ่ง คน จนถึงจังหวัดสงขลา หนึ่ง คน
และสร้างกลไกกระตุ้นการชำระหนี้เพื่อสร้างวินัย ซึ่งต้องทำไปกับการสร้างรายได้
ในเขตสุขภาพที่ เก้า ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ยอดผู้ป่วยโรคไข้หูดับจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ คน
ข้ามรุ่นของเกษตรกร
เสียชีวิต หก คน นครราชสีมา สี่ คน ชัยบุรี บุรีรัมย์ จังหวัดละคน
ลัคนาหมันละเด่นไทย พี บี เอส
ผู้ป่วยแยกเป็นรายจังหวัดดังนี้ หนึ่ง จังหวัดนครราชสีมา มีผู้ป่วย เก้าสิบห้า คน ถึงจังหวัดบุรีรัมย์ มีผู้ป่วย เจ็ด คน โดยอาชีพที่พบผู้ป่วยสูงสุดคือรับจ้าง ร้อยละ สามสิบสองจุดสามหนึ่ง รองลงมาคือเกษตร ร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดห้าสี่ และงานบ้าน ร้อยละ สิบสามจุดแปดห้า ตามลำดับ การกินหมูดิบ ลาบเลือดดิบ รวมไปถึงใช้วิธีบีบมะนาวเพื่อให้หมูสุก รวมไปถึงอาหารปิ้งย่าง ควรมีอุปกรณ์คีบเนื้อหมูสุก และเนื้อหมูดิบแยกจากกัน ไม่ควรใช้ตะเกียบคีบหมูดิบและนำมารับประทาน เพราะหากติดเชื้อโรคไข้หูดับแล้ว อาจทำให้สูญเสียการได้ยิน หรือที่เรียกว่าหูดับจนถึงขั้นหูหนวกถาวรได้ กินหมูสุกๆดิบๆ เสี่ยงโรคไข้หูดับ นายแพทย์ทวีชัยกล่าวว่า โรคไข้หูดับเกิดจากการกินเนื้อหมู หรือเลือดหมูสุกๆดิบๆ เช่นลาบหมูดิบ ลาบเลือดดิบที่มีเชื้อสเตปโตคอคคัส ซูอิส ปนเปื้อนอยู่ โดยเชื้อนี้จะอยู่ในทางเดินหายใจของหมู และอยู่ในเลือดของหมูที่ติดเชื้อ
ให้มีการตรวจสอบว่า
นอกจากนี้โรคไข้หูดับสามารถติดต่อผ่านทางบาดแผล รอยถลอก และทางเยื่อบุตาเมื่อได้รับเชื้อโรคไข้หูดับเข้าไปแล้ว ทำให้ผู้ติดเชื้อมีไข้สูงเฉียบพลัน ปวดศีรษะ หนาวสั่น สับสน กระสับกระส่าย ปวดข้อ คอแข็ง หูหนวก หรือการได้ยินลดลงอย่างเฉียบพลัน การทรงตัวผิดปกติ หายใจลำบาก หัวใจเต้นเร็ว ความดันเลือดต่ำ มีจ้ำเลือดทั่วตัว ปวดตา ตาแดง หรือมองภาพไม่ชัด
ต้องมีมาตรการมากกว่านี้ค่ะ แล้วก็อาจจะ
ห้า ข้อกินถูกวิธียึดสุกร้อนสะอาด ขณะที่นายแพทย์ทวีชัย วิษณุโยธินกล่าวว่า ในปัจจุบันมีกระแสสังคมบนสื่อออนไลน์ ได้รีวิวการรับประทานอาหารดิบ และมีพฤติกรรมการดื่มสุราร่วมกับการรับประทานอาหารสุกๆดิบๆ มีผู้ติดตามรับชมจำนวนมาก อาจทำให้เกิดพฤติกรรมเลียนแบบหรืออยากลองทำตาม ทำให้เสี่ยงติดเชื้อโรคไข้หูดับได้ เพื่อเป็นการป้องกันโรคไข้หูดับ ขอให้ประชาชนรับประทานหมูอย่างถูกวิธีดังนี้ รับประทานเนื้อหมูหรือเลือดหมูที่ปรุงสุกเท่านั้น โดยปรุงให้สุกผ่านความร้อนมากกว่า เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส นานอย่างน้อย สิบ นาที อาหารปิ้งย่างควรใช้อุปกรณ์ในการคีบเนื้อหมูดิบและเนื้อหมูสุกแยกจากกัน และขอให้ยึดหลักสุกร้อนสะอาด ไม่ควรรับประทานหมูดิบร่วมกับการดื่มสุรา เลือกซื้อเนื้อหมูจากแหล่งที่มีมาตรฐานเชื่อถือได้ ไม่ควรซื้อจากแหล่งที่ไม่ทราบที่มาของหมู
เข้ามาร้องเรียนและขอความช่วยเหลือจากทนายความนะคะหลังจาก
ผู้ที่สัมผัสกับหมูที่ติดโรคโดยเฉพาะผู้เลี้ยงหมู ผู้ที่ทำงานในโรงฆ่าสัตว์ ผู้ชำแหละเนื้อหมู สัตวบาล สัตวแพทย์ควรสวมรองเท้าบูทยาง สวมถุงมือรวมทั้งสวมเสื้อที่รัดกุมระหว่างทำงาน
นายนพรัตน์ประสานเนตรชาวจังหวัดนนทบุรีที่ร่างกายเต็มไปด้วยแผลจากโรคตุ่มน้ำพอง
หากมีบาดแผลต้องปิดแผลให้มิดชิด และล้างมือหลังสัมผัสกับหมูทุกครั้ง
บอกว่าเขาต้องเลิกขับรถตู้นำเที่ยวเพราะ
อันนี้นะครับก็เป็น เกี่ยวกับโรคไข้หูดับ
ก็หันมาขายสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ
ซึ่งเกี่ยวกับการกินของสุกๆดิบๆนะครับเช่นหมูดิบ
โดยชวนลูกค้า
ลาบหมูดิบต่างๆนะครับ เราไม่ควร ที่จะกินนะครับ หมูดิบ เพราะว่า มันจะมีเชื้อโรคตัวหนึ่งนะครับ ที่ทำให้
ไม่ได้รับสลาก
เป็นโรคไข้ไข้หูดิบ ซึ่งทำให้เราเนี่ยเกิดอาการถึงขั้นหูหนวกได้ หรือสูญเสียการได้ยินถาวร สิบเอ็ด เดือนป่วยโรคไข้หูดับแล้วกว่า ห้าร้อย คน เสียชีวิต ยี่สิบหก คน เชื้อที่ติดนะครับ เราก็ต้องระวังด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเชื้อโรคที่อยู่ในหมูดิบ ซึ่งทำให้เรากินเข้าไปเนี่ยกลายเป็นโรคไข้หูดับ ถ้าเป็นแล้วเนี่ยอาจจะถึงขั้นหูหนวกได้นะครับ หรือสูญเสียการได้ยินถาวรได้เลย
ผู้เสียหายเล่าว่าก่อนจะสั่งซื้อสลากจาก
นี่ก็เป็นข่าววันวันนี้นะครับ หก ธันวาคม สองห้าหกหก
เคยซื้อสลากจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้ว จากนั้นมีคนรู้จักก็แนะนำให้ไปซื้อกับผู้ช่วย